ครับ
วันนี้เราจะมาเริ่มทำการหารเศษส่วนกันนะคะ ซึ่งหลักการหารเศษส่วนนะมีอยู่ 3 ข้อด้วยกันเลยที่เราเคยท่องไปเนาะก็คือ 1 ตัวตั้งเหมือนเดิม จากนั้นเปลี่ยนหารเป็นคูณ และสุดท้ายกลับเศษเป็นส่วน ก็คือส่วนกลับของเศษส่วนนั่นเองนะคะ เรามาดูก่อนข้อที่ 1 นี่เศษ4ส่วน9หารด้วย 4 มาดูก่อนตัวตั้งคือตัวไหน เศษ4ส่วน9ตัวที่อยู่ข้างหน้าสุดเนี่ยเขาเรียกว่าตัวตั้ง เนาะ ตัวตั้ง จากนั้นเลข4ตัวข้างหลังเขาเรียกว่าตัวหาร นี่ดังนั้นแปลว่าเราจะต้องทำการ เปลี่ยน เศษทำส่วนกลับของเศษส่วนที่ตัวหารตัวนี้ เนาะดังนั้นถ้าเกิดทำตามหลักการเลยอ่ะจะต้องทำยังไงเราก็มาดูค่ะใหญ่เขียนโจทย์ไปก่อนนะเศษ4ส่วน9ตัวตหารด้วย4ถ้า อันดับแรกเลย คือ หลักการตัวแรกคือตัวตั้งเหมือนเดิมนั่นแปลว่าอะไรเลยที่จะต้องเขียนเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้น ก็คืออะไร
เลขสี่ค่ะ
ฮะ
สี่อะค่ะ
4เฉยๆเหรอ อันไหนคือตัวตั้งเขาบอกว่าตัวตั้งเหมือนเดิม ตัวตั้งจะต้องเขียนเหมือนเดิม
เศษ เก้า
ฮะ
เศษสี่ส่วนเก้าเหรอ
เศษ4ส่วน9ถูกต้องค่ะเศษ4ส่วน9เนี่ยมันคือตัวตั้งเขาบอกตัวตั้งเหมือนเดิมดังนั้นเราก็เขียนเศษ4ส่วน9เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นข้อที่2เปลี่ยนหารเป็นคูณแปลว่าเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมาย อะไรเอ่ย
คูณค่ะ
เป็นคูณเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณและจากนั้นข้อที่3ค่ะกลับเศษเป็นส่วนแปลว่าเราจะต้องทำการกลับเศษส่วน ทำเป็นส่วนกลับของเศษส่วนก็คือตัว นี้ค่ะตัวที่อยู่ข้างหลังคือเลข4 4ถ้าเกิดเขียนให้อยู่ในรูปของ เศษส่วนมันก็คือเศษ4ส่วนอะไร
หนึ่งครับ
ส่วน1ใช่ไหมคือส่วนไอเศษถ้าเกิดเขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้เขียนเศษ4ส่วน1นั่นแปลว่าถ้าเกิดเศษ4ส่วน9หารด้วย4มันก็คือเศษ4ส่วน1นั่นเอง ใช่ปะดังนั้นเราก็กลับเศษส่วนค่ะลูกจากตัวเศษไปเป็นตัวส่วนกับตัวส่วนไปเป็นตัวเศษจากเศษ4ส่วน1กลับเศษเป็นส่วนก็จะได้เศษ เศษอีกยัง เศษ
1/4
เศษ1ส่วน4ค่ะ นี่ มันก็จะกลายเป็นการอยู่ในรูปของการคูณไปแล้วเรียบร้อย แต่อย่าลืมเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดเราเปลี่ยนเครื่องหมายหารเศษส่วนเนาะให้เป็นเครื่องหมายคูณ ตัวต่อไปตัวที่อยู่ข้างหลังเศษส่วนเนี่ยตัวที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายหารเนี่ยจะต้องกลับเศษส่วนให้เรียบร้อยแล้วด้วย จากเศษ4ส่วน1กลายเป็นเศษ1ส่วน4เลยทันที มันก็จะอยู่ในรูปของการคูณเนาะจากนั้นเราก็ทำการคูณไปค่ะลูกนี่ นะการคูณที่เราทำไปก็คือนำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนใช่ไหมก็คือนำ4คูณ1ส่วน9คูณ4ค่ะ อ่ะมาดูแล้วก็มาหาดูดิก็ทำเหมือนเดิมเลยทำเหมือนกับการคูณเศษส่วนเลยที่เราทำไป เนาะอันดับแรกหาเลยจับคู่ก่อน
4กับ4ค่ะ
4กับ4 4กับ4เอาอะไรไปหาร
4ครับ
เอา4ไปหารเนาะ เอา4ไปหาร ก็4คูณอะไรได้4ก็คือ4คูณ
1ค่ะ
1เนาะนี้ก็1เหมือนกัน ก็จะเหลือ1คูณ1ส่วน9คูณ1ค่ะ หมดยังมีอะไรจะพูดได้อีกไหม
ไม่มีอะไร
ไม่มีแล้วมาหาคำตอบค่ะคำตอบที่ได้ก็คือ
เศษ1ส่วน9ค่ะ
เศษ1ส่วน9ตอบตอบ งั้นเวลาตอบเขียนลอกโจทย์ไปก่อนเศษ4ส่วน9หารด้วย4จะเท่ากับเศษ1ส่วน9จบจบเนาะเศษ1ส่วน9เป็นเศษส่วนแท้แล้วแล้วก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วด้วย นี่ อันนี้คือการหารเศษส่วนสำคัญเลยหลักการสำคัญของมันนะมีอยู่3ข้อที่เราจะต้องทำอันดับแรกตัวตั้งเนาะตัวตั้งคือตัวที่อยู่ข้างหน้าสุด มันจะเป็นเลขอะไรให้เขียนแบบนั้นมาเลย จากนั้นเราเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายคูณ พอเปลี่ยนเครื่องหมายแล้วปุ๊บตัวที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมาย จะต้องกลับเศษส่วนให้เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ ต่อไปข้อที่2ค่ะลูก1เศษ5ส่วน10หาร ดูไอ้1เศษ5ส่วน7หารด้วย10นะเขียนโจทย์ไปก่อนนะ1เศษ5 1เศษ5ส่วน7หารด้วย10ทำยังไงทีนี้มีตัวหนึ่งตัวตั้งของเรานี่ตัวตั้งของเรามันเป็น จำนวนคละถูกไหมเราต้องทำจำนวนคละตัวนี้ให้เป็นเศษ เกินใช่ไหมคะลูกดังนั้นทำไงนะ ทำไงนะจำนวนคละเป็นเศษเกิน
เอา7
เอา7 ไปคูณ1ก่อน
1
จากนั้นไปบวกกับ
5
5นะส่วน7เนาะ
7
ก็จะเท่ากับเท่าไหร่
เศษ12ส่วน
12ส่วน
7
7นะ อันดับแรกนั่นแปลว่า อันนี้จาก1เศษ5ส่วน7ก็กลายเป็นเศษ12ส่วน7ก่อนเลย หารด้วย10ก่อนนะ อันนี้ครูยังไม่เปลี่ยนเครื่องหมายหารนะคะ เพราะว่าเราทำเศษจำนวนคละให้มันเป็นรูปของเศษเกินก่อนเนาะหรือใครจะเขียนเป็นเศษ10เศษ12ส่วน7หารด้วยเศษ10ส่วน1แบบนี้ก็ได้นะคะเนาะเพราะ10ตัวนี้เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนมันก็คือเศษ10ส่วน1นั่นเองเนาะจากนั้นพอจำนวนคละตัวนี้เป็นเศษเกินแล้วปุ๊บเราสามารถเปลี่ยนร่างมันได้เลยค่ะเหมือนที่เราแบบเปลี่ยนร่างมัน3ข้อ1ตัวตั้งเหมือนเดิม อะไรเอ่ยที่จะต้องเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงไม่กลับเศษส่วนอะไรทั้งนั้นก็คือเศษ อะไรเอ่ย
เศษ12ส่วน7ค่ะ
เศษ12ส่วน7อันนี้คือตัวตั้งตัวตั้งคือตัวที่อยู่ข้างหน้าสุดเหมือนเดิมนะคะ ไปแล้วข้อที่1จากนั้นข้อ2เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนี่เปลี่ยนหารเป็นคูณ เรียบร้อยพอเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณปุ๊บต้องกลับเศษเป็นส่วนแล้วค่ะ ตัวที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายต้องกลับเศษส่วนแล้วจากเศษ10ส่วน1ก็จะกลายเป็นเศษ
1ส่วน10
1ส่วน10เนาะนี่ได้มาแล้ว จากนั้นมันอยู่ในรูปของการคูณเราก็หาคำตอบเหมือนการคูณเศษส่วนเลยคือเอา12คูณ1ส่วน7คูณ10นี่มาหาดิมีอะไรจับคู่ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหม
12กับ10
ค่ะ12กับ10เอาอะไรไปหาร
2ครับ
เอา2ไปหารเนาะเอา2ไปหาร2คูณอะไรได้12ก็คือ2คูณ
6ครับ
6นะ
6ค่ะ
2คูณอะไรได้10ก็คือ2คูณ
5ค่ะ
2คูณ5มีอีกไหมมีอะไรจะพูดได้อีกปะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเนาะไม่มีมันก็จะเป็น6คูณ1ส่วน7คูณ5นะจ๊ะมามีอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วหาคำตอบค่ะดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือเท่ากับ
เศษ6 ส่วน
เศษ 6ส่วนเศษ6ส่วน35เจ้าบอจบได้ยัง
จบได้เลยค่ะ
แล้วเนาะมันไม่ได้เป็นเศษเกินเนาะดังนั้นตอบตอบ1เศษ5ส่วน7หารด้วย10ก็จะเท่ากับเศษ6ส่วน35เสร็จแล้วนั่นแปลว่าถ้าเกิดโจทย์ข้อไหนที่มันมีจำนวนคละอยู่หนูก็ต้องทำจำนวนคละตัวนั้นให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะแล้วค่อยมาทำตามหลักการการหารเศษส่วน3ข้อของเราเนาะ